สวัสดีครับตั้มคอฟแมนนะครับผมวันนี้ก็ยินดีนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ มาเรามารู้จักกับเครื่อง Elite นะครับ Espresso Machine นะครับสำหรับเปิดร้านกาแฟก็เป็นเครื่องที่สามารถที่ชงกาแฟได้นะครับ มีเครื่องบดในตัวนะครับ ใช้งานสะดวกใช้น้ำร้อนหรือว่า steam นมร้อนได้เช่นกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานง่าย ๆครับ โอเคครับผมขั้นแรกนะครับ เริ่มต้นง่ายๆครับ จะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ เราก็แค่เปิดสวิตช์นะครับ สังเกตที่ไฟสองดวงนี้จะติดขึ้นนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นสถานะเครื่องเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสถานะความร้อนนะครับ เปิดครั้งเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ย ไฟตรงนี้จะติดขึ้นมานะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เครื่องกำลังทำความร้อนอยู่นะครับ เวลาในการ warm ก็ประมาณ สองถึงสาม นาที สังเกตง่ายๆครับ เมื่อไฟดวงนี้ดับลง เราก็สามารถใช้งานเริ่มต้นได้เลยนะครับผม นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ไฟดวงนี้ดับลงแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เลยสังเกตนะครับ ผมจะกดปุ่มนี้ น้ำร้อนจะออกมาแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้งานของเครื่องตัวนี้นะครับ แรกแรกก่อนเรามารู้จักกับปุ่มนะครับสามปุ่ม ปุ่มแรกซ้ายมือสุดสังเกตง่ายๆนะครับ ตรงนี้จะมีรูปแก้วกาแฟอยู่ ปุ่มนี้ใช้สำหรับการกดชงกาแฟนะครับ เมื่อเรากดไปน้ำนะครับ ก็จะออกจากตัวหัวกรุ๊ปออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นสำหรับปุ่มแรกนะครับ ส่วนปุ่มที่สองเนี่ยนะครับ สังเกตง่ายๆว่าจะเป็นเหมือนรูปคลื่น ปุ่มนี้เนี่ยเราใช้การทำงานก็คือใช้น้ำร้อนนะครับ เครื่องตัวนี้จะมีก้านนะครับโทษนะครับ ที่จะมีก้านน้ำร้อนนะครับ เราก็แค่กดปุ่มนี้นะครับ พร้อมกับหมุนวาล์วนะครับ หมุนไปทางด้านขวาตามลูกศรนะครับ ด้านซ้ายจะเปิดนะครับ ด้านขวาจะปิดลงมา น้ำร้อนก็จะออกมานะครับ ใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บปิดวาล์วทุกครั้งอย่าลืมกดสวิตช์ นะครับ นี่คือการใช้งานง่ายๆสำหรับน้ำร้อนนะครับ ส่วนปุ่มสุดท้ายสังเกตที่รูปนี้จะคล้ายๆกับเป็นรูปควันนะครับออกมา ปุ่มนี้สำหรับการ steam steam นมร้อนนะครับ เรากดปุ่มนี้ค้างไว้ ปุ่มนี้จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องเขาทำความร้อนที่สูงขึ้น รอจนกว่าไฟจะดับนะครับ เครื่องก็สามารถทำงาน steam ได้ จากที่เรากดปุ่ม steam เมื่อสักครู่นะครับ ขณะนี้ไฟได้ดับลงแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้งาน steam ได้เลย โดยการที่หมุนวาล์วตัวนี้นะครับ เหมือนกับเปิดน้ำร้อน นะครับควันของตัวก้าน steam ก็จะออกมานะครับผม เมื่อเราใช้งานเสร็จทุกครั้งนะครับสำคัญมากคือปิดวาล์วนะครับ และอย่าลืมปิดปุ่มตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เสริมให้เล็กน้อยนะครับ ทุกครั้งก่อนที่เราจะชงกาแฟครั้งต่อไป กดปุ่มที่เป็นปุ่มตัวกลั่นกาแฟสักหนึ่งครั้ง เพื่อไล่ความร้อนออกจากเครื่องนะครับ จะสามารถทำให้ช็อต Espresso ของคุณเนี่ยออกมาได้ออกมาที่สวยงามขึ้น ไม่ได้รับความร้อนมากเกินไปนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานหลักๆนะครับสำหรับปุ่มสามปุ่มนี้นะครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับเปิดเครื่องไฟสองดวงติดนะครับผมครั้งแรกรอจนกว่าไฟดวงนี้จะดับลงเราก็สามารถใช้งานได้ปุ่มแรกสำหรับกลั่นกาแฟนะครับปุ่มที่สองกับที่สามเนี่ยจะใช้งานร่วมกับตัววาล์วตัวนี้นะครับปุ่มที่สองก็คือจะเป็นสำหรับน้ำร้อนปุ่มที่สามสำหรับการ steam นมนะครับผมอันนี้อย่าลืมจำเป็นมากสำหรับการใช้เครื่องตัวนี้แล้วเครื่องของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับผมเดี๋ยวไปรู้จักกับขั้นต่อไปนะครับผมต่อมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องที่บดในตัวนะครับ ตรงนี้คือตัวโถบดเราก็ใส่เม็ดกาแฟลงไปนะครับ สังเกตด้านข้าง จะมีตัวหมุนตรงนี้ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือตัวหมุนการปรับเฟืองบดกาแฟเครื่อง Elite รุ่นนี้ครับสามารถปรับกาแฟได้เราจะปรับบดให้หยาบหรือละเอียดตามเมล็ดกาแฟที่เราเลือกใช้ก็คือสามารถใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลองให้ดูนะครับวิธีการง่ายๆเมื่อเราใส่เม็ดกาแฟลงไปแล้วนะครับเราก็สามารถปรับระดับการบดหยาบละเอียดให้เหมาะสมนะครับ สังเกตตรงด้านล่างนี้ครับตรงนี้นี่จะมีสวิตช์ตัวหนึ่งสวิตช์ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวที่กดเข้าไปนะครับ ผงกาแฟก็จะหล่นลงมานะครับเราใช้งานง่ายๆครับใช้แค่ก้านชงนะครับของเครื่อง วางลงนะครับตามขอบของเขาแล้วก็ดันไปตรงๆเพียงเท่านี้นะครับผงกาแฟก็จะหล่นลงมาแล้วตามปริมาณที่เราต้องการวันนี้เราก็จะใช้ตัวก้านชงที่เป็น double shot นะครับสำหรับชงกาแฟสองช็อตนะครับผม เนี่ยครับเราก็สามารถบดตัวเม็ดกาแฟนะครับใส่ที่ก้านชงของเราได้นะครับตามความเหมาะสม นะครับ เราลองมาแทน สำหรับวิธีการบดกาแฟหรือว่าการแทมนะครับติดตามเราครั้งต่อไปนะครับเราจะมีวิธีการแนะนำวิธีการบดแล้วก็การแทมกาแฟเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่เราจะเอาก้านชงเข้าเครื่องนะครับทุกครั้งนะครับถ้าจะให้ดีเรากดปุ่มชงกาแฟเพื่อทำความสะอาดหัวพุและเป็นการไล่ความร้อนนิดหนึ่งนะครับ เอาด้ามชงนะครับเข้าเครื่องเข้าไปง่ายๆนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถกลั่น Espresso shot ตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับ การช็อตออกมาได้สวยงามนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับการชงกาแฟของคุณก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับสำหรับเครื่อง Espresso Machine ตัว Elite ตัวนี้นะครับใช้งานได้เหมาะสมมากนะครับวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราชงกาแฟสัก สี่สิบถึงห้าสิบ แก้ว ตัวนี้รองรับได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้ยังคงเป็นระบบที่เติมน้ำนะครับถังนี้พักน้ำได้ประมาณสามลิตรนะครับชงได้เยอะครับเราสามารถที่จะเติมน้ำเสร็จชงต่อได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าน้ำใกล้หมดต้องรอหรือเปล่าน้ำจะถูกดูดเข้ามาใส่สำรองที่ boiler ของเรานะครับใช้งานสะดวกนะครับผมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวขั้นต่อไปจะแนะนำวิธีการดูแลบำรุงรักษาเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับเดี๋ยวผมขอแนะนำอีกครั้งนะครับสำหรับการใช้งานนะครับที่ถูกวิธีนะครับปุ่มสามปุ่มนี้นะครับปุ่มแรกสำหรับชงกาแฟปุ่มนี้ใช้งานง่ายมาก กดเปิดนะครับชงเสร็จเราก็กดปิดนะครับแต่สองปุ่มนี้จะต้องใช้ร่วมกับตัววาล์วนะครับ steam อ่าวาล์วทุกครั้งนะครับเราต้องการน้ำร้อนกดปุ่มนะครับ เปิดวาล์วใช้งานเสร็จทุกครั้งนะครับ ปิดวาล์วและอย่าลืมกดปุ่มสังเกตไหมครับ ยังมีเสียงเครื่องปั๊มทำงานอยู่ถ้าเราลืมปิดเนี่ยมันสามารถทำให้เครื่องเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับผม เช่นกันตรงก้าน steam ครับกดปุ่มหนึ่งครั้งรอให้ไฟดับนะครับเราถึงจะทำการ steam ได้นะครับเมื่อใช้งาน steam เสร็จแล้วเช่นกันครับปิดวาล์วปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดี กดไล่น้ำก่อนชงทุกครั้งนะครับง่ายๆแค่นี้คุณก็สามารถใช้งานเครื่องนี้ได้อย่างยาวนานนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับการดูแลรักษาก็สะดวกสบายง่ายๆไม่มีอะไรมากหลังจากนะครับที่เราปิดร้านนะครับผมทุกวันง่ายๆหนึ่งก็คือเราอาจจะหาผ้าสะอาดมาสักหนึ่งผืนนะครับผม กดไล่น้ำนะครับ สัก สองถึงสาม ครั้งนะครับผม นะครับอาจจะรอให้เครื่องเย็นสักครู่แล้วก็ใช้ผ้าหมาดๆเช็ดทำความสะอาดนะครับทางด้านบนนะครับแล้วก็ด้านข้างของขอบหรือว่าถ้าทางร้านมีอุปกรณ์นะครับเขาเราจะมีตัวแปรงทำความสะอาดหัวกรุ๊ปเนี่ยสามารถใช้ได้ก็ทำให้เครื่องสะอาดมากขึ้นนะครับผมส่วนในเรื่องของตัวเมล็ดกาแฟที่อยู่ในโถนะครับอันนี้แนะนำว่าทุกวันไม่ควรจะเอาเมล็ดกาแฟเนี่ยทิ้งไว้อยู่ในโถนะครับควรจะนำออกมาให้หมดนะครับส่วนที่เหลือเล็กน้อยเนี่ยก็อยากให้บดออกมาจากเครื่องเครื่องจะได้เป็นการทำความสะอาดนะครับถังน้ำเช่นกันครับถ้าทุกวันเราใช้งานเสร็จแล้วก็สามารถถอดสายออกมาแล้วก็เอาถังเนี่ยมาล้างทำความสะอาดนะครับแล้วพรุ่งนี้เราก็ค่อยใส่เข้าไปใหม่นะครับ ถาดทั้งสองถาดนะครับถาดนี้ก็คือจะเป็นถาดสำหรับตัวน้ำนะครับตัวรองน้ำนะครับที่น้ำออกมาอันนี้ก็จะเป็นตัวผงกาแฟที่ออกมาก็สามารถเอาไปล้างทำความสะอาดได้นะครับตัวเครื่องก็เช็ดทำความสะอาดใช้ผ้าหมาดๆแค่นี้เครื่องเราก็สะอาดเหมือนใหม่แล้วนะครับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับอันนี้แนะนำไว้สำหรับตัววาล์ว steam นะครับในกรณีที่เราใช้เสร็จแล้วทุกครั้งนะครับควรใช้ผ้าหมาดๆผ้าอุ่นๆเนี่ยทำความสะอาดในบางครั้งเนี่ยอาจจะมีในส่วนของคราบนมที่ยังคงติดอยู่นะครับแนะนำว่าถ้าเช็ดไม่ออกเนี่ยนะครับก็เพียงแค่ ใช้น้ำร้อนนะครับในตัวเครื่องนี่แหละครับ แช่ตัวก้าน steam ไว้สักครู่หนึ่งนะครับ สักแป๊บหนึ่งไม่นานมาก แล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยครับเช็ดทำความสะอาดนะครับ เท่านี้ก้าน steam คุณก็จะหมดปัญหาคราบผงนมแล้วนะครับผม วันนี้ก็ทาง คอฟแมน นะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามความรู้ในวันนี้นะครับ และทางเราก็จะอัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะครับ สาระความรู้เกี่ยวกับกาแฟสดให้ทุกท่านยังไงฝากติดตาม คอฟแมน ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากติดตามข่าวสาร คอฟแมน ได้ตามข้อมูลตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะครับ พบกันคราวหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ